ครับสวัสดีครับ นี่นะครับ ทุกคนครับ ผมใกล้จะขึ้นแดงแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะดันให้ขึ้นแดงนะครับ เล่นอีกตาเดียวนะครับ ตาเดียวนะครับ ผมจะขึ้นแดงแล้ว ไปลุ้นกันว่าตานี้ผมจะขึ้นแดงไหม เดี๋ยวปิดไมค์เพื่อนก่อน
I've done this a thousand times.
เคทุกคนปิดไมค์เพื่อนละ ทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันว่า รอบนี้มันจะขึ้นไหม เดี๋ยวดูเพื่อนก่อน หูเลี้ยงแดงด้วยนะทุกคน มา อีกตาเดียวไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า นะ ผมเลือกเป็นปืนฮุกคู่นะ เคเค ต่อเลือดไปก่อนต่อเลือดไป อู้ไม่ตายวะทุกคนทำไมไม่ตายวะ อีเราเราต่อกล่องยาได้อยู่เราต่อกล่องยาได้อยู่ รอบนี้แพ้อาจจะแพ้นะแต่ว่า ถัดไปน่าจะชนะอยู่ ทุกคนทำไมมันไม่ตายวะ เฮ้ยอย่ายืนเพื่อน โอ้โหเพื่อน แล้วนายเอาปืนอะไรโอ้ ทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวไปต่อต่อไปกันเลย ทุกคนอาจจะสงสัยเสียงผมเป็นอะไร ปืนรูดอยู่อืมแล้วก็ ไอวอลนะครับ เฮ้ยทุกคนมันจะขึ้นแดงไหมเนี่ยแดงจะขึ้นไหมมาลุ้นกัน แต่เพื่อนผมขึ้นแดงแล้วนะ ผมก็อยากได้ขึ้นแดงเหมือนกัน ที่ผมอยากขึ้นเพราะว่าผมอยากได้ท่าเต้นนะครับ มาทุกคนตาสุดท้ายละ รอบนี้จะได้ไหมรอบนี้จะได้แต้มไหม มาลุ้นกัน ทุกคน ผมรู้สึกว่า รอบนี้มันน่าจะแพ้นะ ตานี้แหละ โอ้เพื่อนก็ดันออกอีก ทุกคน แพ้แน่เลย หึบอทเหรอบอทวิ่งได้เหรอ ไม่ใช่บอทวิ่งไม่ได้ สวยเพื่อน เพื่อนเอาปืนอะไรมันเนี่ย แล้วบอทนะทุกคนบอทบอท บอทนายทำอะไร เออบอทวิ่งได้ด้วยเหรอทุกคน ไม่เป็นไรทุกคน รอบนี้เอาจริงแล้ว เปิดล่าง เอาจริง มา รอบนี้ต้องชนะ โอเค มา ต้องชนะแหละรอบนี้ไปไปกับเพื่อนเลย สามต่อสี่นะคะเพราะว่าเพื่อนอีกคนอ๋อเพื่อนอีกคนเขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้วทุกคนเขากลับมาแล้วอ้าวเขาออกไปแล้ว อะไรของเขาทุกคน เดี๋ยวเราตามเบอร์สามไปนะครับ สวยเพื่อน เพื่อนยิงไว้เอา เฮ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ยเฮ้ย ผมยังเข้าวงทำไมเอ้า โอ้ ทุกคนผมเป็นไรอ่ะผมยังเข้าวงทำไมอ่ะ เอ้า ผมวิ่งเข้าวงทำไมทุกคน งง ผมวิ่งเข้าวงทำไม โอ้ my god ผมวิ่งเข้าวงทุกคน เมื่อกี้มันเลื่อนมาเนี่ยเมื่อกี้ทุกคนแป๊บนึงนะเมื่อกี้อ่ะ ไอตรงที่อัดคลิปอ่ะเนี่ยมันเลื่อนมาอย่างนี้ใช่ปะผมก็เลยจะเอาอันนี้มาแต่มันดันวิ่งวิ่งเข้าวงไงทุกคน น่าจะแพ้ว่ะทุกคนรอบนี้ น่าจะแพ้นะ ผมจะสู้ สู้แบบเอาจริงละรอบนี้เอาจริงสุดๆเลย
ขอของหน่อย
ขอเพื่อนขอเพื่อนเพื่อนขอหน่อย ไม่ต้องหมวกหรอกโอ้ยทุกคนผมจะกดหมัด โอ้ยทุกคนนะผมจะอันนี้ไหม อืมน่าจะแพ้นะรอบนี้ แต่ที่เหลือน้อย
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ไปละจ้า อู้ทุกคนแพ้แน่เลยอ่ะ น่าจะแพ้นะรอบนี้ น่าจะแพ้
Triple kill.
แรงจะตกไหมเนี่ย จะตัดไปตาต่อไปเลยนะครับ โอเคทุกคน
I trained myself for this on Bermuda.
มา รอบนี้ผมเอาจริงละไม่รู้จะขึ้นแดงหรือเปล่า ต้องขึ้นแหละเมื่อกี้ดีนะมีแต้มป้องกันทุกคน แต้มป้องกันจากอะไรรู้ปะ ชนะต่อเนื่องสามครั้ง โอ้ยมันจะชนะ มันจะชนะไหมเนี่ย ผมก็งงกับตัวเองอยู่นะครับ ว่าทำไมผมถึงแพ้ เพื่อนอาจจะ สัวกังก็ได้ อยากหยอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตึงจัด รอบนี้เพื่อนตึงจัดอุ้ย เราไม่ตึงเลย มันจะชุบเพื่อน เพื่อนมันจะชุบเพื่อน โอ้ my god เพื่อน เพื่อน กับเรามีเคลลี่ กับเรามีเคลลี่ เพื่อน เอามันเพื่อน อย่าวิ่งอย่างนั้น สวยเพื่อน เฮ้ย เหมือนรอบนี้เราเจอสุ่มมาเจอเพื่อนที่โหดอยู่นะ หลังเพื่อนหลัง โอ้โห เพื่อน หลังเพื่อน เพื่อนยังจะทุบอีกโอ้ยเพื่อนตึงจัดทุกคน อือหือ เคลลี่น่าจะเจ็บหนักอยู่นะ สวยเพื่อน อือหือ ดีมากเพื่อน
Double kill.
อุ้ย รอบนี้เลยสุ่มมาเจอตี้โหดนะ รอบนี้เราอาจจะขึ้นแดงก็ได้นะ
ขอบคุณนะ
หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นไม่ไม่ไม่เคยขึ้นแดงเลย คือทุกคนผมจะขึ้นแดงแล้วว่ะ อ้าว ผมจะขึ้นแดงนี้ผมใจโคตรอ่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ กด กดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับ โอ้โหแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้นะครับ เพราะว่า อีกคลิปนึงเนี่ยคลิปผมก็จะครบ สี่สิบสี่สิบ สี่สิบคลิปละ ทุกคนก็กดติดตามผมหน่อยนะครับ เดี๋ยว โอเคทุกคน ช่วยอยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน อึ๊บ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนกันนะทุกคน
First blood.
ชึบชึบชึบเฮ้ยเพื่อนเก็บไปโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยเพื่อนตึงจัง อ้าวพูดยังไม่ทันขาดคำเพื่อนเหยียบหมาเหยียบหมาเพื่อนสวย เดี๋ยวชุบหน่อยเอง
ขอบคุณนะ
Double kill.
ย่อยเพื่อนย่อยเพื่อน ศัตรูเหลือคนเดียวแล้วทุกคนผมต้องบุก
พบศัตรูแล้ว
ไหนไหนอยู่ไหนโอเคสวยเพื่อน อู้ไม่เสียแรงเลยที่ชุบเพื่อนทุกคน อุ้ยผมจะขึ้นดีแล้ว อุ้ยแต่คนที่มาเล่นก็มีแต่เดมอนในวีเนาะ คนผมหรือเปล่าเดี๋ยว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 ผมไม่ได้ทำ damage เลยเหรอทุกคน ฮะ
ขอของหน่อย
ผมไม่ได้ทำ damage หรอผมทำแค่สองร้อยห้าสิบโอ้ย ทุกคน ผมต้องฆ่าคนบ้างแล้วอ่ะ มันแบบไม่ได้อ่ะ ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอกทุกคนดูนะดูนะ เนี่ยผม มันตั้งไว้วอเองทุกคน มาเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยมาช่วยแล้วเพื่อน สวยพันกินเอ้ยไม่ใช่
First blood.
ตั้งไว้วอเองก็ดีอ่ะดูนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงบอกทุกคน เออ กับดักแล้ว เป็นเทคนิคอุ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำเลยโอ้โห แต่เมื่อกี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่จะทำให้ทุกคนเล่นง่ายขึ้น โมโคนะครับโมโคแล้วก็ โมโคโคโน่ เพื่อนเพื่อนเพื่อน สวยเพื่อน
ขอบคุณนะ
ยาก่อน ผมไม่ได้ใส่แม็กซิมมานะครับอาจจะพันยา สวยเพื่อน
Double kill.
สวยเพื่อนเราดูด้วยนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีตัวมีตัวเพื่อน สวย
Kill.
เฮ้ยทุกคนผมจะขึ้นแดงแล้วว่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายไอ้จะขึ้นแดงแล้ว ผมขึ้นแดงครั้งแรกแล้วผมไม่เคยขึ้นแดงเลยนะทุกคน ใครที่กำลัง ดันแรงให้ขึ้น Master หรือว่า Grand หรือว่าแดงเนี่ยผมเป็นกำลังใจให้นะทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะใครที่กำลังดันอยู่นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
เอ้ยเดี๋ยวผมบอกดีๆก่อนว่าเซตผมใช้อะไรบ้างมีโมโค โคโน่แล้วก็ อะไรวะ เอ่มเคลลี่เคลลี่ที่ผมที่ปลุกพลังแล้ว แล้วก็ลีออนนะครับลีออนโอเค เซตผมก็จะประมาณนี้เลยเฮ้ย เปิดมาโดนเลยเหรอ มีตัวอยู่บนหลังคาด้วยทุกคน ทุกคนมีตัวอยู่บนหลังคา ผมน่าจะต้องเล่นดีๆละ วิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ต้องอ้อม สวยเพื่อน
First blood.
ไหนไหนอยู่ไหน ทุกคนผมจะขึ้นแดงละ อันนี้ผมมา เอ้าดาวแล้วเหรอ ดาวแล้วก็ไม่บอกเนาะเพื่อนเฮ้ย มีตัวทุกคน เข้าหลังเลยนะทุกคน คือ แล้วผมเข้าเมื่อกี้ผมเข้าหลังนะทุกคน นะ เฮ้ยจะขึ้นเรื่องแล้ววะทุกคน เพื่อนเรามาช่วยแล้ว เพื่อนนายอย่าแพ้สิ
ขอบคุณนะ
อยู่ไหนอ่ะ อ้าว เย่ทุกคนขึ้นแดงแล้ว ขึ้นแดงแล้วทุกคนผมขึ้นแดงแล้วโอ้ยกว่าจะขึ้นทุกคนขึ้นแดงแล้วได้ท่าด้วยนะทุกคน เออดูหนูขึ้นแดงแล้ว อ้ายขึ้นแดงแล้วทุกคน กว่าจะขึ้นทุกคน โอ้โห ขึ้นแดงแล้วทุกคน ใครที่กำลังดันอยู่ผมเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน ผมได้ท่าแล้วเย้ หูนี่ไงท่า อือหือ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เดี๋ยวผมใส่ท่าก่อนทุกคน ใส่ท่าก่อน ใส่ท่า อุ้ยทุกคนได้มาแล้วโอ้ my god โอ้โห ได้มาแล้วทุกคน ถ้า เป็นอะไรนี่แล้วก็ อือได้มาแล้วได้มาแล้วทุกคน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ชึบ ชึบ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 นี่ได้มาแล้ว โอ้โหกว่าจะได้ทุกคน
เข้าร่วมสมร
กว่าจะได้โอ้ยดีใจมาก ใช่กว่าจะขึ้นทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละทุกคน